ค่ะ เคสสตรีตั้งครรภ์ G2P0010 GA 41บวก2 week by ultrasound with near post term with induction ค่ะ post term pregnancy นะคะ ความหมายการตั้งครรภ์ที่สตรีมีอายุครรภ์ 42 สัปดาห์เต็มนะคะ หรือ 294 วัน หรือมากกว่า 42 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ โดยเริ่มนับจากวันแรกที่ประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายค่ะ สาเหตุนะคะ สาเหตุของการตั้งครรภ์เกินกำหนดนะคะ ยังไม่ทราบแน่ชัด แต่อาจเกิดจากความผิดปกติของทารกในครรภ์เช่น anencephaly ต่อมใต้สมองผิดปกติ ต่อมหมวกไตฝ่อค่ะ การขาดฮอร์โมน placental sulfatase deficiency นะคะทำให้สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยลง ทำให้ไม่มีอาการเจ็บครรภ์รวมถึงปากมดลูกไม่เปิดขยาย ไม่มีการหดรัดตัวของมดลูกค่ะทำให้ไม่พร้อมที่จะนำไปสู่กระบวนการคลอดค่ะ การตรวจร่างกายนะคะ การตรวจร่างกายสัญญาณชีพนะคะ temp 36.5 องศาเซลเซียส pulse rate 82 ครั้งต่อนาที Respiratory rate 20 ครั้งต่อนาที BP 110 70 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ลักษณะทั่วไปนะคะ หญิงตั้งครรภ์ชาวไทยนะคะ ตื่นตัวไม่ซีด ไม่มีอาการดีซ่านนะคะ จากการตรวจร่างกายนะคะ conjunctiva ไม่ซีดนะคะ anicteric sclera นะคะ ไม่ซีดนะคะ ไม่มีเลือดออกที่จอประสาทตา คอ มีเม็ดสี midline trachea นะคะคลำไม่มีไม่ปวด ไม่บวมน้ำของต่อมไทรอยด์นะคะ ต่อมทอนซิลไม่ขยายนะคะ ต่อมน้ำเหลืองไม่ขยาย ไม่บวม ไม่มีการโป่งพองของหลอดเลือดดำที่คอนะคะ ไม่เอียงซ้ายหรือขวาค่ะ เต้านมนะคะ ทั้งสองข้างสมมาตรกันคลำไม่พบก้อนนะคะ ไม่มีแผล หัวนมไม่บอด ไม่แบน ไม่บุ๋ม หรือไม่มีหัวนมสั้นค่ะ ไม่อักเสบ ไม่คัด มีอาการคัดเต้านมเล็กน้อยนะคะ ค่ะ การวินิจฉัยนะคะ การตรวจครรภ์นะคะ มารดานะคะ มีอาการมาฝากครรภ์นะคะ ทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ แล้วก็ในแต่ละครั้งนะคะ อยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ การตรวจแลบนะคะแลบนะคะ ไม่มีแลบที่ผิดปกตินะคะ แล้วก็จากการตรวจพิเศษนะคะ ก็คือจากค่า EFM นะคะ ได้เป็น Early Deceleration นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ผลกระทบต่อสตรีตั้งครรภ์นะคะ ต่อทารกนะคะ ความเสี่ยงในผู้คลอดนะคะ 1. คลอดยากนะคะ จึงมีความเสี่ยงต่อการทำสูติศาสตร์หัตถการนะคะ เช่น การผ่าตัดคลอดบุตรนะคะ การใช้เครื่องดูดสุญญากาศช่วยการคลอด หรือการใช้คีมช่วยการคลอดค่ะ 2. นะคะรกเสื่อมนะคะ อาจจะเป็นเพราะอายุครรภ์เกินกำหนดนะคะ ทารกในครรภ์นะคะจะขาดออกซิเจนเรื้อรังนะคะทำให้ทารกไม่เจริญเติบโต ตามศักยภาพที่ควรจะเป็นนะคะ 3. นะคะ น้ำคร่ำจะน้อยลงนะคะ เมื่อมดลูกหดรัดตัวทำให้ทารกนะคะ ยิ่งขาดออกซิเจนมากขึ้นค่ะทำให้ทารกนะคะอยู่ในภาวะเครียดนะคะ จึงมีความเสี่ยงต่อการถูกทำสูติศาสตร์หัตถการค่ะ เช่น การผ่าตัดคลอด การใช้เครื่องดูดสุญญากาศ การใช้คีมช่วยคลอดค่ะ 4. นะคะ มีโอกาสตกเลือดนะคะ หลังคลอดสูงกว่าการตั้งครรภ์ปกตินะคะ เนื่องจากมดลูกนะคะหดรัดตัวไม่ดี หรือบาดแผลของทางช่องคลอดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นความเสี่ยงในทารกนะคะ ความเสี่ยงในทารกนะคะ ก็คือปัญหาจากน้ำคร่ำน้อยนะคะ ปริมาณน้ำคร่ำที่ลดลงนะคะ เป็นผลจากเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไตทารกลดลงนะคะ จึงทำให้การสร้างปัสสาวะจากทารกลดลงค่ะ และส่งผลกระทบซึ่งเป็นปัญหาหลักที่สำคัญนะคะ ในครรภ์เกินกำหนดคือเกิด การกดสายสะดือทารกได้ง่ายขึ้นค่ะ 2นะคะ ปัญหาจากขี้เทาปนในน้ำคร่ำนะคะ และการสำลักขี้เทาค่ะ จากการที่มีน้ำคร่ำน้อยในครรภ์นะคะ เกินกำหนดร่วมกับขี้เทาปนทำให้เกิดความเข้มข้นของขี้เทาในน้ำคร่ำสูงนะคะ ซึ่งอาจมีผลทำให้เกิดการสำลักขี้เทาในทารกได้ และเกิดอันตรายได้ในรายที่รุนแรงก็ทำให้ทารกเสียชีวิตได้เช่นกันค่ะ และการที่ทารกนะคะ มีการขับถ่ายขี้เทาออกมาในน้ำคร่ำนะคะ อาจจะอธิบายได้หลายสาเหตุนะคะ เช่น ภาวะขาดออกซิเจนในทารกนะคะ ความสมบูรณ์พร้อมระบบหายใจของทารกค่ะ การควบคุมของระบบประสาทนะคะ อันเนื่องมาจากการถูกกดสายสะดือนะคะ ทารกชั่วคราวและส่งผลให้เกิดการบีบตัวของลำไส้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแนวทางการรักษาค่ะ การชักนำการคลอดนะคะ เป็นการกระตุ้นให้เจ็บครรภ์คลอด โดยทำให้มดลูกเกิดการหดรัดตัวและทำให้ปากมดลูกนุ่มนะคะ ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีการเจ็บครรภ์คลอดตามธรรมชาติเกิดขึ้นค่ะ มีวิธีหลักนะคะก็คือ 2 วิธีนะคะ 1. การชักนำโดยหัตถการหรือการผ่าตัดนะคะ 1นะคะ การซอแยกถุงน้ำคร่ำ 2. การเจาะถุงน้ำคร่ำ 3. การถ่างขยายปากมดลูกด้วยสายสวนปัสสาวะ 4. การถ่างขยายปากมดลูกด้วย hygroscopic cervical dilatation ค่ะ 2นะคะก็คือการชักนำให้เจ็บครรภ์คลอดโดยการใช้ยาค่ะ 1นะคะก็คือการใช้ออกซิโตซิน แล้วก็มีการใช้โปรตาแกลนดินนะคะ ในเคสเรานะคะใช้ออกซิโตซิน ซึ่งให้ทาง IV นะคะ ค่ะออกซิโตซินนะคะ มี half-life ประมาณ 3-5 นาที มีฤทธิ์ทำให้กล้ามเนื้อมดลูกหดรัดตัว แล้วก็ปากมดลูกก็จะเปิดขยายนะคะ วิธีการให้นะคะผสมออกซิโตซิน 10 unit ในสารน้ำคริสตัลลอยด์ 5% DN ส่วน 2 หรือ Ringer Lactate Solution 1,000 มิลลิลิตร หยดทางหลอดเลือดดำ มีวิธีการให้นะคะ มี 2 แบบค่ะ 1 นะคะ แบบ low dose เริ่มต้นที่ 0.5 ถึง 2 มิลลิ unit ต่อนาที แบบที่ 2 นะคะ ก็คือแบบ high dose เริ่มต้นให้ 4-5 มิลลิ unit ต่อนาที ปรับยาเพิ่มขึ้นได้ทุก 15-30 นาที ปรับไปจนมดลูกหดรัดตัวดีและสม่ำเสมอ ขนาดของยาที่ปรับเพิ่ม max dose 20 มิลลิ unit ต่อนาที ภาวะแทรกซ้อนจากการใช้ออกซิโทซินนะคะ การให้ยาในขนาดที่ไม่เหมาะสมจะทำให้เกิด tetanic contraction กรณีมดลูกหดรัดตัวรุนแรง ความดันในโพรงมดลูกสูงมาก ดันให้น้ำคร่ำผ่านเข้าไปในกระแสเลือด ผู้คลอดเกิดภาวะ amniotic fluid embolism กรณีมีสิ่งกีดขวางช่องทางคลอด หรือมีแผลผ่าตัดที่มดลูกมาก่อน จะทำให้เกิด uterine rupture หากให้ยาในขนาดสูงมากและให้เป็นเวลานานจะทำให้เกิด water intoxication มีอาการชักหมดสติเสียชีวิต หากให้ยาอย่างรวดเร็วจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อเรียบของหลอดเลือดทั่วร่างกายคลายตัว เกิดภาวะความดันโลหิตต่ำและหัวใจเต้นเร็ว มดลูกอ่อนล้า เกิดภาวะ ตกเลือด
ต่อไปเป็นข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลนะคะ จากการที่มารดานะคะมีภาวะ post term ส่งผลเข้าสู่ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 1 ก็คือ สตรีตั้งครรภ์มีภาวะวิตกกังวล เกี่ยวกับการคลอดและสุขภาพของทารกในครรภ์เนื่องจากการตั้งครรภ์เกินกำหนด ข้อมูลสนับสนุนนะคะ สตรีตั้งครรภ์บ่นว่าต้องการผ่าท้องคลอดและถามแพทย์ว่าทำไมจึงไม่ผ่าตัดคลอดให้ มันเป็นสิทธิผู้ป่วยหรือต้องฝากพิเศษก่อนถึงจะผ่าท้อง ถ้าหากลูกฉันเป็นอะไรไป จะฟ้องตั้งแต่พยาบาลถึงผู้อำนวยการ กิจกรรมทางการพยาบาล 1. สร้างสัมพันธภาพเพื่อให้เกิดความไว้วางใจ และให้ความร่วมมือในการดูแลรักษา 2. ให้คำปรึกษาและเปิดโอกาสให้มารดาได้แสดงความรู้สึกต่างๆ และซักถามปัญหา 3. เปิดโอกาสให้มารดาได้ระบายความรู้สึก พูดคุย ซักถามและรับฟังอย่างตั้งใจ 4. ประเมินอายุครรภ์ให้ถูกต้องอีกครั้ง โดยการซักประวัติวันแรกของระดูครั้งสุดท้าย การดิ้นครั้งแรกของทารก และการตรวจ ขนาดหน้าท้องของมดลูก ตลอดการตั้งครรภ์ 5. ประเมินความรู้ความเข้าใจของมารดาที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์เกินกำหนด 6. อธิบายถึงแผนการรักษาพยาบาลอย่างง่ายๆ รวมทั้งกระบวนการช่วยเหลือ 7. บอกให้มารดาทราบทุกครั้งก่อนให้การพยาบาลและอยู่เป็นเพื่อนทุกครั้ง 8. ให้การพยาบาลด้วยความสนใจ นุ่มนวล มั่นใจและเอาใจใส่ และจากการได้รับยาออกซิโทซินเร่งคลอดนะคะ ส่งผลต่อข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 2 คือ สตรีตั้งครรภ์และทารกในครรภ์มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการได้รับยาเร่งคลอด ข้อมูลสนับสนุน Objective Data นะคะ ได้รับออกซิโทซิน 10U บวก 5% DN ส่วน 2 1,000 มิลลิลิตร IV rate 30 มิลลิลิตร per hour กิจกรรมทางการพยาบาล 1. เตรียมยาให้ถูกต้องตามแผนการรักษา ภายหลังเติมยาลงในน้ำเกลือให้เขย่าน้ำเกลือจนกระจายทั่ว เขียนป้ายติดให้ชัดเจนด้วยหมึกสีแดง ในกรณีเติมในขวดที่เหลือ ควรเขียนจำนวนที่เหลือ ยาที่เติม และเวลาให้ชัดเจน 2. ประเมินการหดรัดตัวของมดลูกทุก 30 นาที ถึง 1 ชั่วโมง ก่อนให้ยาและหลังให้ยา 3. อธิบายวัตถุประสงค์ของการให้ยาให้แก่ผู้คลอดเข้าใจ แนะนำผู้คลอดและญาติไม่ให้ปรับน้ำเกลือเอง 4. ให้ยาแก่ผู้คลอดตามแผนการรักษา โดยพิจารณาจากการรัดตัวของมดลูก ห้ามฉีดยาเข้าหลอดเลือดโดยตรง ตรวจสอบอุปกรณ์ควบคุมการให้ยา เริ่มให้ยา 1-2 มิลลิยูนิต 5. ฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์ทุกๆ 30 นาทีเป็นอย่างน้อย เพราะมดลูกหดรัดตัวแรงและถี่ขึ้น เลือดที่ไปยังรกอาจน้อยและลดลงมาก 6. ถ้าพบสิ่งผิดปกติ เช่น มดลูกหดรัดตัวห่างน้อยกว่า 2 นาที มดลูกหดรัดตัวนานเกิน 90 วินาที เสียงหัวใจทารกผิดปกติให้หยุดยาทันที และเพิ่มจำนวนของหยดน้ำเกลืออีกขวดหนึ่งเป็น 30-40 หยดต่อนาที ให้ผู้คลอดนอนตะแคงซ้ายให้ออกซิเจน ฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์และประเมินการหดรัดตัวของมดลูกทุก 5 นาที 7. ให้สังเกตภาวะความดันโลหิตต่ำและภาวะสารน้ำเป็นพิษ เช่น คลื่นไส้อาเจียน กระสับกระส่าย แต่ส่วนใหญ่มักไม่ปล่อยให้การคลอดเนิ่นนานเกิน 24 ชั่วโมง เพราะอาจเกิดมดลูกแตกได้ 8. ในระยะหลังคลอดดูแลให้ผู้คลอดได้รับยาต่อเนื่องอีกอย่างน้อยอีก 1 ชั่วโมง เพื่อให้มดลูกยังคงรัดตัวดีและป้องกันการตกเลือดหลังคลอด ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 3 ส่งเสริมความก้าวหน้าของการคลอด ภายหลังได้รับยาเร่งคลอด เนื่องจากการหดรัดตัวของมดลูกถี่ขึ้น ข้อมูลสนับสนุน Objective Data Syntocinon 10U บวก 5% DN ส่วน 2 1,000 มิลลิลิตร IV rate 30 มิลลิลิตร per hour Cervix Dilatation 4 เซนติเมตร Effacement 50% Station 0 MI ประเมิน Uterine Contraction Interval 3 นาที Duration 45 วินาที กิจกรรมทางการพยาบาล 1. อธิบายหรือทบทวนให้ผู้คลอดเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการคลอด รวมทั้งแผนการรักษาและการพยาบาล เพื่อให้เกิดการรับรู้ที่ถูกต้อง เกิดความมั่นใจและเกิดความปลอดภัยในการคลอด 2. ประเมินความเจ็บปวดของผู้คลอด เกี่ยวกับลักษณะความรุนแรงของความเจ็บปวด เพื่อให้การช่วยเหลือได้ถูกต้อง 3. จัดท่านอนผู้คลอดให้อยู่ในท่าที่สบายและเหมาะสม เพื่อให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อมากที่สุด 4. ประคับประคองด้านจิตใจ โดยอยู่ใกล้ชิดให้กำลังใจแก่ผู้คลอดด้วยการพูดปลอบโยน แสดงความเห็นใจความเจ็บปวดที่เผชิญอยู่ 5. ดูแลเกี่ยวกับความสุขสบายทั่วไป เช่น การทำความสะอาดร่างกาย การจัดสิ่งแวดล้อมให้สงบ อุณหภูมิพอเหมาะ และมีอากาศถ่ายเทที่ดี 6. ส่งเสริมให้มีการผ่อนคลาย โดยใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การหายใจ ดูแลให้ทำอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มดลูกหดรัดตัว การผ่อนคลายเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดได้เป็นผลดี 6. กระตุ้นผิวหนังโดยการลูบ การนวด การคลึงเบาๆ บริเวณที่มีความเจ็บปวด คือบริเวณกลางกระดูกก้น หลัง ต้นขา และหน้าท้อง ซึ่งการกระตุ้นผิวหนังเป็นวิธีที่ทำได้ง่าย โดยผู้คลอดทำเอง หรือให้สามีหรือญาติผู้ดูแลในห้องคลอดช่วยทำให้ 7. สนับสนุนบุคคลในครอบครัวให้แสดงท่าทีที่เหมาะสมกับผู้คลอด เช่น ไม่ควรแสดงความห่วงใยและวิตกกังวลจนเกินไป หรือในทางตรงกันข้ามไม่ควรแสดงความเฉยเมยไม่สนใจ เพราะท่าทีของบุคคลในครอบครัว เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อความเจ็บปวดของผู้คลอดมาก ท่าทีที่ไม่เหมาะสมอาจจะเร้าอารมณ์ให้ผู้คลอดรับรู้ความเจ็บปวดเพิ่มมากขึ้น ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 4 ผู้คลอดไม่สามารถเผชิญความเจ็บปวดจากการได้รับยาเร่งคลอด ข้อมูลสนับสนุนคือ Subjective Data ผู้คลอดบ่นว่าต้องการผ่าท้องคลอด และถามว่าทำไมแพทย์ถึงไม่ผ่าตัดคลอดให้ มันเป็นสิทธิผู้ป่วยหรือต้องฝากไปเสร็จก่อนถึงจะผ่าท้องได้ ถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปจะฟ้องตั้งแต่พยาบาลถึงผู้อำนวยการ Objective Data ผู้คลอดแสดงสีหน้าเจ็บปวดกระสับกระส่าย Cervix Dilatation 4 เซนติเมตร Effacement 50% Station 0 MI ประเมิน Uterine Contraction Interval 3 นาที Duration 45 วินาที กิจกรรมการพยาบาล 1. แรกรับผู้คลอดไว้ในห้องคลอด แนะนำให้ทราบเกี่ยวกับสถานที่เครื่องใช้ต่างๆ ที่จำเป็น การปฏิบัติตัวขณะรอคลอดเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยและปฏิบัติได้ถูกต้อง 2. ส่งเสริมความไว้วางใจ โดยสร้างสัมพันธภาพที่ดีเพื่อให้ผู้คลอดกล้าซักถามปัญหาหรือข้อข้องใจต่างๆ โดยแนะนำตนเองก่อนให้การพยาบาล ใช้คำพูดที่สุภาพชัดเจน เข้าใจง่าย แสดงท่าทีที่สนใจและตั้งใจฟังสิ่งที่ผู้คลอดพูด เคารพสิทธิมนุษยชนของผู้คลอด หลีกเลี่ยงคำพูดหรือแสดงกิริยาไม่พอใจ เมื่อผู้คลอดไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่ใช้ถ้อยคำตำหนิ สร้างสัมพันธภาพที่นอกเหนือการใช้คำพูดเช่น แสดงสีหน้าเห็นอกเห็นใจ บีบมือและตบไหล่เบาๆ ตามความเหมาะสมกับสภาพและอาการของผู้คลอด 3. กระตุ้นให้ผู้คลอดบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริง 4. เคารพสิทธิและคำนึงถึงฐานะความเป็นบุคคล เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการรักษาพยาบาล โดยปฏิบัติดังนี้ 4.1 ติดต่อกับผู้คลอดโดยการเรียกชื่อและใช้คำนำหน้าชื่ออย่างเหมาะสม 4.2 อธิบายให้ทราบถึงเหตุผลของการพยาบาลและตรวจทุกครั้ง 4.3 การพยาบาลหรือการตรวจทุกครั้งบอกให้ทราบเหตุและผลของการกระทำรวมทั้งบอกผลที่ควรทราบให้รับทราบ 5. ไม่เปิดเผยร่างกายขณะให้การพยาบาล 6. สนับสนุนให้ญาติมีส่วนร่วมในการดูแลขณะเจ็บครรภ์คลอด โดยเฉพาะในระยะ Active Phase 7. ประเมินความต้องการของผู้คลอดเพื่อสนองความต้องการได้ถูกต้อง เช่น ให้ความรู้และข้อมูลตามที่ต้องการ เพื่อสนองความต้องการให้เหมาะสม 8. ประเมินความวิตกกังวลและความกลัวที่มีต่อการเจ็บครรภ์และการคลอด โดยการซักถามและสังเกตพฤติกรรม เพื่อเป็นข้อมูลในการวินิจฉัยและวางแผนการพยาบาลได้อย่างถูกต้อง 9. ช่วยให้ผู้คลอดคลายความวิตกกังวลและความกลัว มีความรู้สึกปลอดภัย เพื่อผ่อนคลายความวิตกกังวล ความกลัวให้ลดน้อยลงและมีความรู้สึกปลอดภัย จากผล EFM พบว่าเป็น Early Deceleration ก็จะเข้าสู่ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 5 คือทารกในครรภ์เกิดภาวะ Fetal Distress เนื่องจากการรัดตัวของมดลูกถี่ขึ้น ข้อมูลสนับสนุน Objective Data คือประเมินการรัดตัวของมดลูกพบ interval มากกว่า 2 นาที Duration น้อยกว่า 50 วินาที กิจกรรมทางการพยาบาล 1. ฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์ทุก 15 นาที หากพบว่าน้อยกว่า 110 ครั้งต่อนาที รีบรายงานแพทย์ 2. ประเมินการหดรัดตัวของมดลูกทุก 15 นาที ถ้าพบว่า interval น้อยกว่า 2 นาที Duration มากกว่า 60 วินาที หยุดให้ยาเร่งคลอดและรีบรายงานแพทย์ 3. ทำ CST ประเมินสภาพทารกในครรภ์ 4. จัดท่านอนตะแคงซ้าย เพื่อช่วยให้เลือดไปเลี้ยงมดลูกและนำออกซิเจนไปเลี้ยงทารก 5. สอนและสาธิตการหายใจให้เต็มปอดและเป่าออกทางปากช้าๆ เพื่อให้ได้รับออกซิเจนเต็มที่
ค่ะเหตุผลที่ล้มเหลวจากการใช้ยาเร่งคลอดนะคะ ก็คือผล EFM นะคะเป็น late deceleration ค่ะ แล้วก็มีภาวะ CPD ประเมิน Bishop score นะคะได้ 7 คะแนน การชักนำการคลอดจึงไม่สำเร็จจึง set caesar ค่ะ
จึงเข้าสู่ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 6 นะคะ คือผู้คลอดได้รับการผ่าตัดหน้าท้องอย่างเร่งด่วน เนื่องจากการชักนำการคลอดล้มเหลว ข้อมูลสนับสนุนนะคะก็คือ Objective Data คือได้รับ Syntocinon 10 U บวก 5% DN ส่วน 2 1,000 มิลลิลิตร IV rate 30 มิลลิลิตร per hour Cervix dilate 4 เซนติเมตร Effacement 50% Station 0 MI ประเมิน Uterine Contraction Interval 3 นาที Duration 75 วินาที ผล EFM นะคะ เป็น Late Deceleration แล้วก็ Bishop Score 7 คะแนน กิจกรรมทางการพยาบาลนะคะ 1. ประเมินความวิตกกังวลและความรู้เกี่ยวกับกลไกการคลอด การเจ็บครรภ์และการผ่าตัดคลอด โดยการซักถามและจากการสังเกตพฤติกรรม 2. อธิบายให้มารดาเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการคลอด เหตุผลในการทำผ่าตัด ประโยชน์หรือผลดีที่มารดาจะได้รับการช่วยเหลือ ขั้นตอนการเตรียมผ่าตัด เครื่องมือเครื่องใช้ในการผ่าตัด วิธีการผ่าตัด ลักษณะของห้องผ่าตัด การใช้ยาระงับความรู้สึกขณะผ่าตัด และการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง 3. อธิบายให้ทราบว่าตลอดเวลาที่ผ่าตัดคลอด มารดาจะอยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์พยาบาล และทุกคนพร้อมจะให้การช่วยเหลือมารดาและทารกให้ปลอดภัยตลอดเวลา 4. สอนวิธีการหายใจที่ถูกวิธีขณะที่มดลูกมีการหดรัดตัว เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด 5. พูดปลอบโยนและให้กำลังใจ แสดงความเห็นใจในความเจ็บปวดที่มารดากำลังเผชิญอยู่ เพื่อให้ผู้คลอดผ่อนคลายทางจิตใจ เกิดความอบอุ่นและมีกำลังใจ 6. เปิดโอกาสให้มารดาซักถามข้อสงสัย และระบายความรู้สึกเกี่ยวกับความวิตกกังวลที่มีอยู่ รับฟังปัญหาด้วยท่าทีที่เป็นกันเองและให้ข้อมูลเพิ่มเติม